อ้าวไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้มันตามมาแล้วเร็วเร็วรีบมาเร็ว ไดโนเสาร์มันมาแล้วเร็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 ว นี่ไงระเบิดแล้วเนี่ยตูมตูมออกมาแล้วเร็วรีบลงเร็ว ลาวาที่พื้นเต็มเลยทุกคนรีบขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปบนนี้ก่อน โอ้ที่พื้นมีแต่ลาวาเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไป ปลอดภัยยังปลอดภัยยังนะชากับปิติ เฮ้ย มีก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ
และซามาแล้วค่ะ
โอ้โหสกูตเตอร์ณชามีไฟด้วยเหรอเนี่ยซื้อมาตั้งนานเพิ่งเห็น โอ้โห โอ้ อ้าวไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้มันตามมาแล้วเร็วเร็วรีบมาเร็ว ไดโนเสาร์มันมาแล้วเร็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 ว ปิติรีบแล้วปิติโอ้ยมันตามทีเล็กนี่นะทีเล็กทีเล็กมันมารีบไป รอดเบิร์นมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้น้องณชาจะพามาที่สวนทศมินทราภิรมย์นะครับเป็นสวนสาธารณะกว้างมากเลยนะครับดู แต่ตอนนี้ต้องไปตามหาน้องณชาแล้วหลงเข้าไปอยู่ในสนามเด็กเล่นนานมากแล้วยังไม่ออกมาเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้องณชาเล่นอะไรอยู่นะครับ ไป
รู้มันรู้นะมันก็จะไป
โอ้โหมี มาโยกแล้วมีสไลเดอร์เพียบเลย มีไดโนเสาร์ด้วยนี่ ไดโนเสาร์ต่างสายพันธุ์นะครับเต็มเลย น้องณชาไปไหนแล้วนี่ไงณชาทำอะไรอยู่ เจออะไร อ๋อบ้านปิติเหรอณชาอยู่ไหนทำอะไร ไหนอ่ะ เอาละโหนเลย1 2 3วู้สุดยอดไหวไหมโอเค
ปิติเถอะว่าเหี่ยวกันมาก
มามามา โอ้โหล่วงมาแล้ว <laughs> ไปไหนปิติชวนไปเล่นบ้านที่ไหนบ้านปิติอยู่ไหนไปดูซิ ไปเร็วไปเร็วลุย
ดูก่อนเดี๋ยวบ้าง
ทำอะไรคะเนี่ย
ขอเล่นใส่
โอ้โห
ก็ใส่
โอ้โห
รู้ทำไปบ้านปิติไป
เหรอ
ตามเส้นนี้ไป ตามเส้นนี้ไปนะ
ตามไปไหนตามไปไหนมันจะเจออะไร
มันจะเจอบ้าน
บ้านใครบ้านใคร ตามเส้นใช่ไหมตามเส้นณชาไปครับเขาบอกให้ตามทางเดินณชาไป
ตามไป
ไหนพี่ติเจอรอยเท้าไดโนเสาร์ตรงไหน
ใหญ่มาก
ไหนเนี่ยเหรอโอ้โห
เจอลูกไดโนเสาร์
โอ้เจอรอยเท้าไดโนเสาร์อีกแล้วทุกคน
ปิติก็เจออีก
เจออีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห
แต่ก็เจอ ไดโนเสาร์รักเลย
โอ้จริงอ่ะจริงด้วยรอยเท้าไดโนเสาร์ แล้วตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
ไปดู
โอ้ยปิติเข้าอยู่ในไหน มีลาวาหรือเปล่าลาวาปะทุยัง
ลาวาอยู่ข้างล่าง
โอ้ข้างล่างเป็นนี่เป็นแบบขึงผ้าด้วยนะ
เป็นลาวา
ดีดีดี มีลาวาไหม
ใช่ภูเขาไฟจะระเบิดแล้วทุกคน
นี่ไงระเบิดแล้วเนี่ยตูมตูมออกมาแล้วเร็วรีบลงเร็ว ลงยังไงอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ตุ่ม
ภูเขาไฟระเบิดเรียบร้อยแล้ว
ลาวาที่พื้นเต็มเลยทุกคนรีบขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปบนนี้ก่อน โอ้ที่พื้นมีแต่ลาวาเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไป ปลอดภัยยังปลอดภัยยังนะชากับปิติ
ไปเลยตรงนี้
เฮ้ย มีรูอะไรเหรอนี่รูแอบลองอะไรกันอ๋อมีรู
ฮัลโหล
ระวังนะลาวาปะทุต้องไปขายปิติแล้วนั่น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  เรียบร้อยแล้วปิติโดนลาวาลวกแน่
พี่ตีดูนี่ ให้ไปดูตรงผ้านี้
<laughs> มีเพื่อนมาอยู่แอบสองคนใช่ไหม ปิติลงลาวาปะทุใส่นะ โอ้ปิติลงมาจากข้างบนแล้วลงมาจากข้างบนแล้วเย้ เพื่อนลงมาแล้วตอนณชาลงต่อ ลงมาลงมา ปิติลงมาเลยภูเขาไฟสงบแล้ว นี่มีไดโนเสาร์สีม่วงนะครับ นี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์อะไรใครรู้จักบ้าง ทีเล็กใช่ไหมโอเค
นี่ทำแบบนี้ได้ไหม
เอาสิเลยโยกเลยโยกเลย ปิติไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้างอะบอกหน่อยมีพันธุ์อะไรบ้าง
ไม่หมุนได้แล้วตัวนี้
อะตัวนี้ตัวไหนตัวนี้ทีเล็กเหรอเดี๋ยวดูก่อนสิทีเล็กใช่ไหมโอ้ยฟันแหลมคมนะตัวต่อไป แรปเตอร์เหรอ แรปเตอร์สองตัวนี่ตัวอะไร ตัวอะไร มันคือจระเข้ <laughs> และข้างบนนั้นคืออะไรปิติ ปิติครับ เนี่ยข้างบนนี้เป็นตัวอะไรรู้เปล่า นู่นตัวนั้นน่ะตัวอะไร ตัวอะไรนะครับ
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปใช่ไหมโอ้โห ที่นี่เครื่องเล่นของเด็กๆก็ครบครันนะครับแล้วก็ยังใหม่อยู่นะครับใครมาใครไปก็มาเที่ยวเล่นได้นะครับ ทำสวยดีเหมือนกันนะ โอ้เด็กๆก็เติมน้ำกันแล้ว โอ้โหมือก็ดำ <laughs> โอ้มือก็มีแต่ทราย ห้ามกินทรายนะสองคน
ไม่ได้สระผมมาสงสัยพ่อได้สระใหม่แล้วแหละ
<laughs>
ไป
ไปขี่ไดโนเสาร์ขี่ไดโนเสาร์ เราเจอไดโนเสาร์แล้ว
ขี่ไดโนเสาร์อ่ะ นี่มาขี่ไดโนเสาร์กันไหม
ขึ้นเร็วทุกคนขึ้นไดโนเสาร์หนีเร็ว
โอ้ย
โอ้โห เท่เลยนะ เอาขี่แล้วกูเล็งกูเล็งแล้ว โอ้โห
ดู ปิติ เจอบ่อน้ำยาปิติเจอบ่อน้ำ
อะไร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 เกิดอะไรขึ้นโอ้โห
เล่นน้ำดีกว่า ตากขึ้น ว่ายน้ำ
โอ้ยตัวหนอนอะไรใครรอดตอนนั้นได้บ้างอ่ะไปพาไปดูหน่อยสิ ใครรอดได้บ้างเร็วโชว์หน่อย เอาชาไปแล้วครับ ไปตีเข้าไป โอ้ มาไปตีมา อ้าวไปตีขึ้นไม่ได้ซะแล้ว เร็วลงมาแล้วไหวไหม ปิติขึ้นภูเขาไฟไปแล้วปิติขึ้นภูเขาไฟไป นู่นปิติขึ้นภูเขาตามมาชาไปแล้ว โอ้โหสูงไปลูกสูงไปเดี๋ยวตกค่ะ พอแล้วลูกสูงไปเดี๋ยวตก โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวตก ดูขึ้นไปยอดแล้วนะ
ของไฟก็ระเบิดใส่เลย ช่วยด้วยค่ะ
นี่ลงมานี่
มาอยู่
เอาละไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่แล้ว โอ้โหชิงช้ามันสูงเกินชิงช้าผู้ใหญ่หรือเปล่า อุ้มได้ไหมไม่ไหว ไปอันนี้ ไปขึ้นอันนู้นไป ชิงช้ามันอันใหญ่หรือเปล่าขึ้นไม่ไหวหรอก ไปขึ้นสไลเดอร์ไปปิติขึ้นข้างบนบ้านพาณชาขึ้นบ้านแล้ว โอ้โหบ้านมีเตียเนี่ย ว้าว
บ้านอาซาแค่อันเล็ก
บ้านใหญ่ไหมหลังใหญ่ไหม
หลังใหญ่มาก
โอ
หลังให้ญ่กว่าบ้านของนายชัย
ใช่ ไปเร็วไปเร็ว
บ้านเล็กกว่าบ้าน
เอาลงสไลเดอร์มาเร็วลงสไลเดอร์มา หนึ่งใครจะถึงก่อนเร็วคนละอันคนละอัน <laughs> ว้าว อ้าวตัวอะไรมาอีกแล้ว แรงเยอะพวกเราอ่ะพอไม่ไหวแล้ว
มาเล่นบ้านนะ
เอาลงไปเล่นบ้านณชาต่อ โอ้โหเละทั้งตัวแม่ตีตูดลายแน่เนี่ยเพราะว่า ใช่ไหม เละทั้งตัวเลย <laughs> ไหนภูเขาไฟไหน <laughs> ไหนดูของณชาบ้างอันใหญ่ไหม โอ้โหอันนิดเดียวเองตัวเท่าณชาเลยภูเขาไฟณชาเนี่ยโอ้ยก็ซิล่ามาเฮ้ย ก็ซิล่ามา อ้ายก็ซิล่าเหยียบแล้ว โอ้ก็ซิล่ามากันใหญ่เลย โอ้ยก็ซิล่าพังบ้านหมดแล้ว ระวังเหยียบมันเรามาตำเท้านะลูกนะข้างล่างมันเป็นเหล็กตำเท้านะลูก เดี๋ยวพ่อช่วยพ่อทำให้ปิติอยู่สูงเลยโน่นละ ปิติลงไม่ได้ตลอดไปอยู่บนนั้นแหละ อยู่บนนั้นเลยลงไม่ได้ตลอดไป1 2 3เตรียมรับแรงกระแทก ตึม ตึมตึมตึม เอาบ้างเอาณชาอยู่ข้างบนบ้างณชาลงไม่ได้นะอยู่บนนั้นตลอดไป ไม่ได้ลงแล้วอยู่อย่างนั้นแหละ
อยู่ตรงนั้น
ลงแล้วลงแล้วเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น1 2 3บอกปิติบอกณชาเตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมรับแรงกระแทก
ตุ้มต้องไหม
ไม่เจ็บ
ตุ้ม
เอาไปติบ้าง
ปิติบ้างเหรอ ดูที่ใครหนักกว่ากันถ้าใครหนักอ่ะถ้าใครหนักอีกคนหนึ่งจะต้องอยู่สูง ใครหนักกว่ากันระหว่างปิติกับณชา ดูดิณชาอยู่สูงเลยเห็นไหมไม่ยอมลงมาเลยเห็นไหม ระวังขาด้วยนะลูกนะมันตีขาเอานะ ถ้ามาขาลงจากเหล็กนะลูกนะ พอยังพอยัง ลง เอาสิเล่นสิเล่นสิคะ
รับแรงกระแทก
ได้สิมาสิ
เอาไปติ
เดี๋ยวก่อนเอาละณชาเอาขาขึ้นดีๆนะเตรียมรับแรงกระแทก1 2 3ไอ
ไม่เป็นอะไร
้ ปิติมั่งแกล้งปิติมั่งแกล้งปิติมั่ง เอาปิติเตรียมรับแรงกระแทกนะบอกปิติสิ
เตรียมรับแรงกระแทกนะ
1 2 3ตุ้ม <laughs> ต้องปิติมันกระแทกแรงมากเลยตุ้ม <laughs> ตูดสะเทือนเลยดูปิติตูดสะเทือนนะ1 2 3ตุ้ม
เอาชาด้วย
ราชาด้วยราชาด้วยอ่ะ1 2 3ปังเอ้ยราชาเอาขาลงลูกอันตราย1 2 3อ้อ ไม่เป็นไรเหรอเออเก่งพอยังลงลง เอา ลุย โอ้ยเล่นไวกิ้งอีกแล้วเหรอเอานะพ่อแขวงแล้วนะ1 2 3ไปเลยสูงเลยอย่างสูงพอเจ้าให้ราชาหมุนออกไปนอกโลกเลย <laughs> ห้ามยืนห้ามยืนห้ามยืนนั่งอย่างเดียว
เอาให้ไปตีหมุนออกไป
ได้ให้ปิติกระเด็นออกไปนอกโลกเลยไหม <laughs> มันไม่กระเด็นหรอกลูกมันถ้าเราจับไว้มันก็แน่นไงใช่ไหม
ถ้าเกิดไม่จับล่ะ
ก็กระเด็นออกไปนอกโลก
ล้างหัวป๊อกใช่
หัวปกอะไรนะ
ใช่
โอเค
แล้วก็ไปฟาดเหล็กไว้อีก
ฟาดเหล็กด้วยเหรอทำไมเราโหดจังเลย <laughs> ทำไมเราโหดจังหัวฟาดเหล็กเลยเหรอ
พูดเล่น
เอาพูดเล่นนะ เฮ้ยปล่อยมือเหรอ ใครปล่อยมือคืออันตรายมากก็จะตกลงมาเป็นยังไงนะชาบอกสิ
หัวป๊อก
หัวปกสายแล้วก็ปกอะไรอีก
ป๊อกเหล็ก
แล้วก็ไปนอนที่ไหนนอนที่ไหน
นอนที่
เย้สองคนก็นอนโรงพยาบาลคู่กันเลยดีไหมได้มีเพื่อนไง
ปล่อยมือกันปล่อยมือทั้งสองคนเลย
เออ
นอนโรงพยาบาลด้วยกัน
แต่เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ เราจะต้องกลับแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวชิงช้ามันจะแขว่งเองแบบที่ไหนที่เราไปกันน่ะณชาจำได้ไหม ที่บ้านใครไม่รู้ณชาเล่นสนามเด็กเล่นตอนดึกใช่ไหม แล้วชิงช้ามันก็แขว่งเองใช่ไหม ใช่ไหม ก่อนอะไร
ชิงช้าของเอง
นั่นไงพ่อบอกแล้วเล่นดึกไปใช่ไหมไหนดูสิ จริงด้วยไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เรารีบกลับบ้านกันดีกว่าไปเร็ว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 ไปเร็วไปเร็วชิงช้าแขว่งเองเร็วเร็วเร็ว โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเด็กๆเจอชิงช้าแขว่งเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามให้น้องณชากับน้องปิติด้วยสวัสดี
บายบาย
บ๊ายบาย